สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวการดากาลเกตนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิริรัตน์เรืองสุขุค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายณัฐพลแซงหนูครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัตยากรบุญลอยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายพุทธิพงษ์พันธ์มณีครับ
ค่ะวันนี้นะคะพวกเรานะคะก็จะมานำเสนอโครงการโครงงานเรื่องการปลูกต้นไม้เพื่อลดภาวะโลก ค่ะเนื่องจากปัจจุบันนี้นะคะ โลกของเราได้มีการตัดไม้ทำลายป่ามากขึ้นนะคะได้เป็นสาเหตุทำให้โลกของเรานั้นเกิดภาวะโลกร้อนนะคะ ใช่ไหมคะเพื่อนๆ ใช่
ใช่ครับ
ค่ะ
อ่าครับเนื่องจากการได้พูดเอาไว้ถึงสาเหตุเมื่อกี้นี้ฮะ ก็สาเหตุส่วนใหญ่นะครับ ที่เกิดภาวะโลกร้อนก็เกิดจากการที่ มนุษย์นั้นสร้างโรงงานอุตสาหกรรม หรือตัดไม้ทำลายป่า ก็กระดาษที่เราใช้ทุกวันนะครับ เราทำมาจากต้นไม้ครับแล้วเราก็ต้องตัดต้นไม้เป็นจำนวนมากทำให้ต้นไม้ลดลงพอต้นไม้ลดลงนั้นก็ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนครับ เพราะว่าต้นไม้นั้นช่วยสร้างออกซิเจน และ จับกินคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปทำให้โลกร้อน
ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการสาธิตการปลูกต้นไม้เพื่อลดภาวะโลก อุปกรณ์การปลูกต้นไม้นะคะ ก็มีดังนี้ค่ะ
ปุ๋ยค่ะ
ตะหลิวครับ แทนที่ขุดแทนเสียมครับ
อันนี้ก็แทนช่วยขุดนะคะ
ครับและพันไม้ในการปลูกนะครับ
ขั้นตอนแรกนะครับ ต้อง ขุดดินขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ เพื่อที่จะให้ต้นไม้ ปลูกได้นะครับ
ขุดลึกมากไหมคะ
ก็ แล้วแต่ดินนะครับ ว่าดินมันจะสูงจะต่ำเท่าไหร่
ครับและนี่คือพันไม้ที่เราเตรียมไว้นะครับ และต่อจากขั้นตอนที่สองนะฮะ ผมก็จะเอาต้นไม้ ปลูกลงไป ครับเอาลงมา
อันนี้ค่ะนี่นี่ค่ะนี่ค่ะ
เราจะเอาดินนะครับครับ ดินนะฮะ ลงไปก่อนนะฮะนิดหน่อยพอให้ราก ได้น้ำชุ่มๆนะฮะแล้วเราก็ นำต้นไม้ลงไปแล้วก็
แล้วก็ให้แม่นใส่ปุ๋ยเนาะ
ถมครับ ครับ
เอาพอใส่
ครับเราขั้นตอนต่อไปนะฮะเราก็จะเอาปุ๋ย ใส่ต้นไม้นะฮะ ครับใส่ไปเลย
นี่ก็คือขั้นตอนสุดท้ายนะคะ คือการรดน้ำต้นไม้นะคะ เพื่อให้ต้นไม้และดอกไม้ของเรานะคะ มีชีวิตชีวามากขึ้นนะคะ รดไปเรื่อยๆนะคะรดให้ชุ่มๆชื้นๆหน่อยนะคะ
นี่แต่ไม่รุดมากเกินไป
ค่ะวันนี้นะคะ พวกเราก็ได้แนะนำเสนอโครงงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ พวกเราทั้งห้าคนก็ขอขอบคุณขอขอบคุณการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดี
สุดท้ายนะครับผมก็จะพูดถึงประโยชน์ที่เราปลูกกันนะครับ ก็ตั้งแต่ที่เราได้ปลูกกันต้นไม้นั้น นอกจากจะช่วยลดคาร์บอนไดออกไซด์และสารพิษแล้ว มันช่วยเป็นร่มเงาให้กับบ้านครับให้บ้านนั้น ดูเย็น และลดค่าใช้จ่ายค่าไฟได้ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับต่อและสุดท้ายนี้ผมขอลาก่อนครับเพื่อนสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ดวงอาทิตย์นั้นยังอยู่ไกลดวงจันทร์ดาวนับร้อยนับพันจะไกลกี่ปีแสงแม้ไม่ได้เจอ ฉันคิดถึงเธอและเฝ้ารอวันเวลาให้พ้นไปตอนที่ท้องทะเลยังไกลจากภูเขาและแม้ว่าเราจะไกลสักแค่ไหนฉันยังเหมือนเดิมสิ่งเหล่านั้นยังเหมือนเดิมยังเฝ้ารอเธอคนเดียวทั้งหัวใจจากวันนั้นฉันยังรอเธออยู่เสมอ แม้มันจะนานที่ไม่ได้พบที่ไม่ได้พบยังคงรอวันเวลาให้พ้นไปอยู่ตรงนี้ แม้เธอคนดีอยู่ที่ไหน หรื ราวดีๆจะไม่ผ่านพ้นจะไม่ผ่านพ้นยังมีเธอเพียงคนเดียวทั้งหัวใจ
ฉันไม่รู้ว่าหลังจากนี้มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงฉันไม่กล้าจะสัญญาด้วยคำใด รักเรานั้นจะไปอีกไกลหรือวันไหนจะต้องร้างลาฉันไม่รู้ไม่เคยแน่ใจอะไร ฉันพูดได้เพียงว่าตอนนี้รักเธอแท้ให้ถึงหัวใจ นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มาถึงบอกได้แค่นี้ จะรักหมดทั้งใจที่มี ให้มันราตรึง อยู่ในใจเพื่อไปถึงวันลาจาก เรื่องที่รู้วันนี้ตอนนี้ฉันก็มีแต่ความอุ่นใจ รักที่เราให้กันคือสิ่งดีงาม แม้สุดท้ายจะเหลือเพียงฝัน หรือจะเป็นอย่างไรก็ตามฉันจะทำวันนี้ให้ดีดังใจ ฉันพูดได้เพียงว่าตอนนี้รักเธอแท้ให้ถึงหัวใจ นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มาถึงบอกได้แค่นี้ จะรักหมดทั้งใจที่มี ให้มันราตรึง อยู่ในใจเพื่อไปถึงวันลาจาก ฉันพูดได้เพียงว่าตอนนี้รักเธอ แท้ให้ถึงหัวใจ นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มาถึง บอกได้แค่นี้ จะรักหมดทั้งใจที่มี ให้มันราตรึง อยู่ในใจเพื่อไปถึงวันลาจาก